แต่ประสบการณ์และความสามารถของผมอะสู้พี่ไม่ได้หรอก
ระวังนะ
ร้อนนะพี่เนาะ
เอ้า นั่นพี่แจ็คนี่ เอ้าพี่แจ็ค
เอาอามเอ็งกลับมาแล้วเหรอ แล้ว เอ็งมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
พอดีผมมาตรวจงานแถวนี้นิดนึงอ่ะ
โอ้ยเอ็งแต่งตัวดูดี เรียนจบออกมามีงานดีๆทำ ไม่เหมือนพี่ ตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียน นึกได้ก็สายกันไปละ
ไม่หรอกพี่ ว่าแต่พี่ทำงานอะไรเหรอ แล้วทำไมมาตัดหญ้าแถวเนี้ย
เอ่อ พอดีพี่เลี้ยงวัวน่ะ
โหพี่เลี้ยงวัวดีจะตาย เป็นนายของตัวเองอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็พัก ผมมาอิจฉาพี่มากกว่านะ
เอ็งก็พูดเกินไป เอ็งดูพี่สิ แต่งตัวสกปรก เหม็นก็เหม็น ไม่เหมือนเอ็ง แต่งตัวดูดีทำงานในห้องแอร์ เป็นเจ้าคนนายคนแล้วสินะ
พี่ก็พูดกันไป การแต่งตัวมันแค่ของภายนอก แต่ประสบการณ์และความสามารถของผมอะสู้พี่ไม่ได้หรอก
พี่คะ เรารีบกลับบ้านกันเถอะนะคะ ตอนนี้ฉันว่าวัวน่าจะหิวแล้ว
จ้ะ อามงั้นพี่ขอตัวก่อนนะ ว่างๆพี่จะเข้าไปหาเอง
ได้เลยพี่ งั้นอย่าลืมชวนพี่พลอยมาด้วยนะ
ไปละ ตามข้างหลังนะ อาม อยู่บ้านไหม
อยู่ครับพี่ เอ้าสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีสวัสดี
มาหาผมทั้งทีอ่ะไม่ต้องเอาอะไรมาก็ได้นะ
อันนี้ ผักปลอดสารพี่ปลูกเองกับมือเลย อันนี้ กล้วยหอมทอง
มาครับ
อ้าวพี่แจ๊ค
เหมย
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
พี่แจ๊คมาถึงแล้วเข้าไปนั่งข้างในก่อนสิคะ
ได้ได้
เชิญครับพี่ เอ่อพี่แจ๊คครับ ตอนเนี้ยผมพอมีเงินทุนอยู่นิดหน่อยครับ เรามาร่วมลงทุนรับเหมากันไหมครับ
อืม อามพี่ขอบใจเองมากเลยนะ แต่ว่า
เรื่องส่วนแบ่งพี่ไม่ต้องกังวลนะครับ รวมรายได้ต่อปีแล้วก็เจ็ดแปดแสนนะครับ ถ้าพี่ทำกับผมอ่ะ ผมแบ่งให้ครึ่งนึงก็จะตกอยู่สามสี่แสนนะครับ
เอ่อ อามพี่ขอบใจเองมากนะ แต่ว่า
พี่แจ๊ค พี่เธอไปหน่อยฉันขอนั้นหน่อย
พี่พลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ
ว่าไง
พี่แจ๊คพอดีเมื่อกี้น้องชายฉันโทรมาขอเงินอ่ะ ขอไปแสนนึงว่าจะเอาไปซื้อรถอะพี่เห็นบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะ
โทรมาขอเงินอีกแล้วเหรอ กว่าเราจะหาเงินได้แต่ละบาทอะมันไม่ง่ายเลยนะ ก็ปีที่แล้วเพิ่งขอไปสองแสนอ่ะบอกจะเอาไปซื้อบ้าน ปีนี้มาขออีกละ น้องเธอนี่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจริงๆเลยนะ
ฉันว่าฉันจะให้มันแค่แสนเดียวอะพี่แล้วก็ที่เหลือจะให้มันไปหาเอง
อืมโอเค
เป็นแสนให้กันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิพี่
มีอะไรกันเหรอ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
อาม พี่ขอบใจเองมากเลยนะ ที่เองอ่ะชวนพี่ไปทำธุรกิจด้วยกัน พี่ซึ้งใจมากเลย ที่เองอ่ะคิดจะช่วยพี่ แต่ว่าพี่อ่ะไม่มีเวลาว่างเลย พี่ไปทำงานกับเองไม่ได้หรอก
ครับพี่ผมเข้าใจแล้ว ทีแรกผมก็นึกว่าพี่จะลำบาก ผมกับเหมยอะคุยกันไว้ว่าจะช่วยเหลือพี่ พี่กับพี่แจ๊คอะโตมาด้วยกัน ตอนเด็กๆอะพี่แจ๊คแกปกป้องพี่ตลอดนะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนเนี้ย พี่แกจะมาเลี้ยงวัว เห็นแล้วน่าเศร้าใจจริง
พี่แจ๊กอะคงลำบากน่าดูเลย ไม่เหมือนกับเรารับเหมาก่อสร้าง จะซื้อลงพื้นที่รับสาย แป๊บๆก็ได้เงินเป็นแสนแล้ว พี่ก็ยังจะมาบอกอีกนะว่าได้เงินน้อย
ๆใช่ ถ้าเทียบกับพี่แล้ว พี่นี่โชคดีจริงๆเลยนะ
อืม
เหมย พี่ว่าพี่อยากช่วยเหลือพี่แจ๊คอะเหมยว่าไง
ได้สิพี่เหมยก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปทำงานกันก่อนดีกว่า
แต่ตอนนี้ผมว่าไม่จำเป็นแล้ว ผมว่านะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือพี่น้องกันอ่ะ ถ้าเขาได้ดีเราก็ควรยินดีกับเขาไม่ใช่อิจฉาเขาคอยช่วยเหลือเขาเวลาเขาลำบาก ตอนนี้พี่สุขสบายผมก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าพี่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่อ่ะพี่ก็โทรหาผมได้ตลอดนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ขอบใจเองมากๆเลยนะ มา กินกล้วย
เนี่ยอร่อยนะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเหมยขอเอาของไปเก็บในครัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ
ค่ะ